University
ทำอาหารไงวะกูทำอาหารไม่เป็น
โอเคท
ตุยสอนด้วย ครับ
ฮะ
สุดยอดเลย
อ่าไข่เจียวทำไงกูยังทำไม่เป็นเลย
เราให้แล้วตะตุยขี่หัว
ใส่น้ำมันมา <laughs> ใส่น้ำ
ก็อยู่ในหมวก
อยู่ในหมวก จะลองไปทำอาหารกินดูพรุ่งนี้ ถ้ากูไม่มาเนี่ยไม่ต้องห่วงนะกู
เรา เราให้แล้วแต่ตัวอยู่บนหัวแล้ว
กูกูไฟกูไฟไหม้ตายแล้ว <laughs> กูไฟไหม้เข้าโรงพยาบาลอยู่ไฟไหม้เข้าโรงพยาบาล
รัตตุย
รัตทุย
ราตาตุย ตุวอเลเตโว
ที่จริงแม่งมันเป็นโปเกมอนเลย
โวเลเดเต โวเลเดโอปป้า
Bumashkov, you and your team stay in the sewer with Svetlana. Watch the tunnels.
We'll scout ahead and let you know when it's safe.
ราตาตาตา
รัตตุย
กระตาตุย กระตุกมากครับตอนนี้ค้างไปแล้วครับช่วยด้วย
ราตาตาตา ราตาตาตา
โหลดพี
ำโหลดที่เยอะเกินงั้นเหรอ
โอ้โหลดโหลดพีโหลดพีนานมาก
โอ้ชิตโอ้ชิตโอ้ชิตเปิดมาเปิดมาแม่ง แม่งก็ให้บูแล้ว
แบงค์มึงก็รู้ที่นี่ที่ไหนที่นี่รัสเซีย
This is Brazil ช่วย
อุ้ยรถระเบิดด้วย
This is Russia Russian
กระเทียดแกงไอเฮีย
เอ้ย
โอ้
วิ
เอ
โห้
ย bandit bandit
อืมอืม
bandit พูดผิด
ออกไป
แบนดิต
สวยได้สไนมา เฮ้ยลูกซอง skin นี่มี skin ลูกซอง มาอย่างนี้เราต้องเล่นลูกซอง
ซองนี้มีของให้ฟาร์มด้วย
I'm afraid there's no one left.
มีของไหมครับไอ้
มีปืนไฟอ่ะ ขอยืมเอามาเล่นหน่อยแล้วกัน
มี ไม่มีเฮียนะ
ไปฮอส the search
กดได้ปะ
เฮ้ยนับนับนับ
โอ position
อืมอืมอืมอะไรบ้าง
เฮ้ย
เจอแล้วเจอแล้ว
ปืนพกเจอกล่อง แล้วก็เรา
อ๋อมี
เรา
แล้วใครอ่ะ
คนมามีคนมา
โอเค
เราเจอยา
กูเห็นครั้งแรกกูนึกว่าไอ้นี่คนอื่นกูกูกูยิงแม่งมาแล้ว
อันโกโลอันโกโลของเต็ม
อ้าว
มันมาจากไหนวะ
เครื่องบินอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งแล้วมันอยู่คนเดียวไม่แบ่งเรา
เอ้า แล้วไงต่อวะ
ความใจ น่าจะป้องกันฐานอะ
บอกให้บอกให้ให้ protect อะ protect ไอไอพวกเนี้ย
อื้อหือ
เออ
กลับมาเดิมละ
ที่นี่แม่งเช่นมันจะล่อผมอย่างเดียวเลยไอตัวกางเกงแดง
But be quick.
เอ๊ะ พี่ใหญ่พี่ใหญ่
Knocking them down.
พี่ใหญ่มา อืมอืม
อ้าวแล้วเกี่ยวอะไรกับผม
ไม่รู้ <laughs> มันบอกไม่รู้กูกูใส่หมด
ไม่รู้ครับ
ใส่หมดเลยอะ
ไม่รู้ครับเพราะว่า
อะไร ไม่คือไม่เกี่ยวอะไรเลยแม่งอยู่ดีก็วิ่งมาชาร์จ
เพราะว่าผมยิงมันไปแต่ว่าผมเดินหลบมัน
ตรงนี้มียา
เฮ้ยระเบิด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 
อ๋อมีคน ตูม
นะครับ
ไปเพื่อน
อันนี้เสร็จมึงไอฮิวเลยก็ได้มีประเด็นอยู่
ให้กูฮิวเลยเหรอ
มันมีตรงเนี้ยเพราะว่ากูกูไม่รู้กล่องนี้มันเปิดได้หรอ ไม่น่า ไม่น่าจะเปิดได้หรอก
กูอยากไปยิงไอ้เฮียนั่นมันส่งเสียงวะ
ยังยังก่อนก็ได้ไอ้เหี้ย มายิงก่อนนี้
Kill that screamer!
เราต้องระวังข้างๆด้วยนี่หว่า ดูข้างๆอยู่
That screamer needs to die!
เฮ้ยพี่ใหญ่พี่ใหญ่
ใหญ่มาเหรอ
พี่ใหญ่มา
ไปชาร์จ
ลบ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 อืมอ๋อบอทนี่หว่า
ชาร์จละ
อ๋อไอ้เหี้ยบอทโดน
บอทแม่งไม่ลบเลยบอทแม่งใส่เลยสัส
ตอนนี้ พี่บอทแกทำอะไรอยู่นะคุณโต
สอบปะ
ตอบ
ข้อสอบ
บอกมันจะมาประมาณวันจันทร์วันอังคารอ่ะ
เออ อะไรกลัวแบบแกเข้าดีดอก
ใช่
โอเค เฮ้ยเราจะต้อนรับพี่แกโดยการ
มาวันที่เกนชินอัปเดตอย่างนั้นเหรอ
โดยการชวนชวนเล่นเกมอะไรดีวะ
เกชิอัปเดตวันไหนนะครับพี่ก็
น่าจะอังคาร
อีกสองวันอะ
ยี่วันอังคารวันที่ยี่สิบเอ็ดวันที่ยี่สิบเอ็ดตัวเข้า
ฮะวันที่ยี่สิบเอ็ดตู้เข้าเหรอ
อังคาร ตาย
พี่บอทแกเข้ามออะไรคุณโตรู้ปะ
มสี่
มหาลัย
อะไร
อืม เอ๊ะ
เฮ้ยระวังระวัง ไอแดง
เปิร์กเปิร์กเปิร์กคำว่าเยี่ยแม่งเยี่ยโคตรดีอะ
รู้เหมือนกันวะ
โอ้โหเอาเถื่อนจัดอะ
โอ้โห
ฮะ
มึงก็รู้ว่าโต้ที่นี่รัสเซีย
ที่นี่รัสเซีย
โอ้ my god
เฮ้ย โอ้โหโอ้โหเถื่อนจริง
เถื่อนเถื่อนชิบหาย
ไอ้คุณโตถอยถอยถอยคุณโตถอยออก
ฮะฮะฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีก็
ไม่ซื้อให้ดิ
เฮ้ยแทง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 
ก็ไม่เอา
เรียบร้อยมันโดนมันโดนไอ้เหี้ย
ไม่ก็ไม่เอา
ไรเดอร์
อันนั้นเลย
ไรเดอร์ เฮ้ยเฮ้ยกอง
ได้ได้เครื่องไฟฟ้ามา
เฮ้ย อ๋อ กูว่านะ
ที่จริงก็ใช้ปืนนี่แหละ
ไอ้นับมึงมาเอาเป็นเดทตรงนี้เลย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูวางวงจรไฟฟ้า
อุ้ยอุ้ย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
Going to get us killed!
ผมมี
อ่ะ รอเถอะ
ผม
อ่าเอามาเถอะ
อัพ กูมี perk กูมี perk ไอ้ perk ไอ้ที่ไอ้ผมเพิ่งอัพมาเมื่อกี้
ใช่กินได้หมด ไม่หิวแล้วอะ
Just to save our city.
ไม่หิว
กูดาวร้อยแปดสิบวิ
แต่เอามาเหอะแต่เอามาเหอะ
เพื่อนเหรอวะ
We've been given an opportunity.
อีกคนนี้คือใคร รุ่นน้องมหาลัยเหรอ ไม่รู้จัก
กูต้องการมึงเร็วอะ
เดี๋ยวกูดูตรงนี้ให้แล้วกัน ตรงกูมาว่าโอ้ดูตรงนี้เห็นแม่งมันมาอยู่
มาแล้วจ้าอาจารย์ โอชิตโอชิต
อ่างั้นไม่ค่อยดูแล้วกันกูขอบูด้วย
เฮ้ย
โดดไฟฟ้าโดดไฟฟ้า
ไอ้ยิงยิงยิงสัตว์ตรงตรงตรงรถอะตรงรถอะมันปีนเข้ามาได้ตรงรถอะ
โอ้ยเชี่ยแม่งมาเยอะชิบหาย
โอ้โห เหี้ย
Good.
โอ้โหไอ้เหี้ยกูวิ่งแล้วกัน
อุ้ยอื้อหือ อื้อหือ
แทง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 ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ช่วยหน่อยดิ
กำลังไปกำลังไป
โอเคโอเค
อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ย
โหแม่งมาเป็นฝูงเลยอะ อืมอืม อืม
Somebody!
อืม
ไม่ไม่มีใครมี
โอ้ยโอ้ย
ระเบิดมือเลยเหรอ
ไม่มี ระเบิดโอ้ อืมรัสเซียแม่งเถื่อนชิบหายเลย ซอมบี้ก็ยัง
อย่างนี้
รัสเซียแกล้งไอ้เฮียวิโก้
เถื่อน สมก็เป็นที่รัสเซียไอ้สัส ออกไป
I'll get to you! Just hang on!
เฮ้ย
Kill that screamer!
ขอคิดก่อน โอเค อืมอืมมันมันละ โอ้
Knocking them down!
ปิดประตูคนไอ้สัส
That's right above us. Maybe it's there. All right. Let's make it fast.
ไอ้พวกเนี้ยนี่มึงซ้อมเสร็จยังเนี่ยพวกกูแม่งทรมานจะตายห่าแล้ว
Kill that screamer!
เยอะแม่ เยอะชิบหาย
คำเฮียโบคำเฮีย
ตรงนู้นเหรอโอเค โกมีโกมี
เลงไข่
Enough bullshit.
จุกจุกเอาเฮ้ย
That
กูไปดีกว่า
มาตรง
screamer needs to die!
มาตรงนี้ละ
กูต้องวิ่งขึ้นมาเลยก็ได้
หาปืนอยู่หาปืน
โอ้โอ้ เอฟ พี เอส drop แบบไม่โลดจาน
อุ้ยสัตว์ตกใจไอ้
โลนโลนโลนผีโลนผี
ไอ้แบงค์มึง
โลนโลนโลนผีหนักมากโลนผีหนักมาก
ไอ้แบงค์มึงวิ่งมาทำให้กูตกใจนะ
โอเคแล้ว
กูนึกว่าผีวิ่งมาไอ้เหี้ย ผี
เฮ้ยนี่ผีของแท้นะ
เอาลงมา
แนบแนบข้างหลัง
Get off me, you creep! I see an opening to the
ไปละ
โอ้ย
street.
สัตว์มึงมาจากไหนนะ
กางเกงแดงไอ้เหี้ยขนมกางเกงแดง
Look, there's a radio truck.
เฮ้ย
There's a cable leading into the mall.
เจอ ที่ปลดล็อก
เออเอามาเอามาของดีเลย
ปลดล็อกประตู
ของดีของดีเอามาเอามา
กูเก็บมาแล้ว
ลงไปด้านล่างเลยไป
หนึ่งขอความของมันไม่มีอะไร
นี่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 
เดี๋ยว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  มันมีเว้ย เชี่ย assault rifle สวย
Enough is enough. I have a defense kit.
อืมกูอิ่มกู
ได้ที่ตั้งปืนมาสงสัยต้องยิงแถวนี้แน่เลย ตั้งแบบ
กูอิ่มแล้ว ต้องยิง ไว้เฮีย
I set a stationary gun here.
นายก็รู้ว่าเกมนี้มันเป็นยังไง
I'm inside the mall,
ใช่เราก็รู้
looking for the radio.
แม่งมาเป็นฝูงแม่งยิงมันชิบหาย อะ
Jewelry, fur coats, come on.
เฮ้ยตรงนี้มีเอส
Where's the
เอ็ม จีผมว่ามันดีมากเลยนะ
ตรงนี้ตรงนี้
เอส เอ็ม จี
ตรงนี้ตรงนี้มี ให้หาของ
This should slow them down.
ได้ได้ที่วงจรไฟฟ้ามาแบงค์มาเปิดประตูตรงนี้ที
อยู่ไหนวะทางเข้า ข้างล่างเหรอ
เออข้างล่าง
เอายังไม่ใช่ข้างล่างนี้ไอ้สัตว์ มึงอยู่ไหน
ขึ้นมาบนละ อะไรเจออะไรอะ
มึงไอ้ที่มึงจะให้กูเปิดอะตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงกูอยู่ วิ่งมาตรงกู
ตรงเนี้ย
Voltage grid is juice.
เนี่ยแล้วก็ตามกูมาเออตรงนั้นแหละ
เปิดอยู่
โอเค
Blowing the door.
สวย
My hands are shaking.
มีปืนดิ มีปืนระดับสาม
If it shoots, it'll work.
อุ้ยขอ
เฮ้ย เอาเลย
Well, look at that.
เอ๊ะกูมีป้อมปืน ไปอย่ายิงกูนะ
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ย
What's your shots, asshole?
ผมเอาไว้ตรงไหนดีวะตรงตรงนี้เลยวะ เออ
ถ้าใครเจอกล่องเติม skill มั้งอ่ะ
อืมเติมแล้วนะ
เติม skill อ่ะ
อ๋อไม่รู้อะหาไม่เจอ
แนบแนบแนบของดี
อะไรเจออะไรอะ
ปืนปืนคกปืนคก
ปืนพก
ปืนคก
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจละ
เฮ้ยโดนโดนจับโดนจับช่วยด้วย
อ๋อลืมไปต้องยิงหลังมันด้วยว่ะ
ไม่กูกูน่าจะเอาไว้ก่อนวะช่างแม่ง
ยังไงโต
Anything.
ที่เนี่ยกล่อง skill
Look over here.
โอเค
ชิบชิบชิบหายละชิบหายละชิบหายจริง
แบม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 
Switching to heavy.
อ่ะ คุณโต้ การป้องกันฝั่งฝั่งฝั่งเนี้ยเราอะโคตรเยอะเลยเว้ยตั้งสามอันแต่คุณแต่ผมลืมดูว่าคุยพบแม่งไอ้หันไปฝั่งไหน ชิบหายละ เราต้องการฝั่งนี้แบบโคตรๆอะ ฝั่งเนี้ย ต้องการแบบชิบหายอะ
ที่เติมกระสุนอยู่ไหนหาไม่เจอ
เอาไอ้อยู่บนรถตรงนี้
เราตรงนี้เหรอ
คุณโต้ตรงนี้มีกล่อง
โอ้ยเหี้ยเดินพามาอีกกู
พยาบาล
Look what I found!
นี่ก็มี ไป
ต้อง reach
ต้องทำอะไร
ต้องไฟไฟ the radio
ไปเลยเดี๋ยว โอเคนี่
กูต้องขึ้นไปยังไงวะอ๋อข้างบน
ขึ้นไปข้างบน ตรงนี้ไม่มีบันไดขึ้นไปหรอแบบว่ามันต้องมีทางขึ้นไป ตรงนี้ไงตรงนี้ไง
Radio is not on the ground floor. Try upstairs.
Creeper.
มันต้อง
โอ้โหลดผีโอ้โอ้โอ้โหลดผีโอ้โอ้โอ้
There's a med kit here.
เอ
โหลดผี
Found the radio.
โอ้โดนโดนโดน ขี่
Upper floor of the mall.
แล้ว
No one's here though.
โอ้ยมานาโต้
เพิ่งฮิวเพิ่งยิงเลือดเหลือเท่าเดิมเลย
ตรงนี้มียาอยู่เปล่าวะ นี่ไงกล่องยา
Med kit right here.
กลับมาด่วนเลย กลับมาด่วนเลย ดีนะกูมี skill เฮียนี่
อุ้ยสัตว์
เยอะมาก
เรายังกลับไปได้ตอนนี้
Second. He's down.
ลองกลับไป
เราต้องทุ่ม skill กระสุนทั้งหมดอยู่ตรงนี้
อ๋อเราต้องการคนด้วย
เอ้าไอ้เหี้ยไหน quest บอกให้ให้ hold position นะสัตว์
เฮ้ยมันทำอะไร อ๋อคือมันด้านบน สัตว์แล้วกูก็ต้องมาการพวกมึง
Got the key.
Time to go.
อะไรอีกให้กูหาอะไรอีก
Radio. We should warn people about the nerve gas. Any survivors in the city? Great. You have to remind us about survivors.
The radio system is locked.
ไม่เดี๋ยวฮิวให้ไอ้ตัวที่นี่ก่อน
ลองหน่อยพี่ฮิวเอง
ได้เพราะว่ามันมียาอยู่ตรงนี้
แล้วที่ยิงปืนกูละ
ไม่ไงพี่พี่ได้ด้วยหลอดหนึ่งเนี่ยโคตรชิล
Machine gun is in place.
อ๋อโอเค
Reloading.
Protect us.
เอ๊ะคืออะไรวะ เอ้ยดูด้านข้างด้วยนะ
ปิดประตูแล้วไม่น่าขึ้นมาหรอก
Wasted the infector.
ค่ายตัว ไอ้สกรีน
Kill that screamer! Meat sacks don't stand a chance! That screamer needs to die!
อือหือ
Give me a second.
ก็ต้อง ลงไปตรงนั้นเหรอ
Search body เราต้องค้นหาศพ
นี่ไง
เราต้องเราต้องลงข้างล่าง
Nothing on this guy.
คนเราไม่เจอ ใช่ปะ
Got nothing here. Ha!
Nothing here.
Feels good to be alive.
ขนศพ
I've got a breaching charge. Blowing the door.
อุ้ย
I have a defense kit.
อ๋อไอ้เหี้ยแม่งสปอนต่อหน้าเลยสัสเลย
Take down the bull!
อืม อุ๊ยสัตว์นี่
Not here.
อื้อหือ
ไม้อยู่นี่
Reloading.
เออ
All over me!
เจอแล้วเจอแล้ว
ช่วยด้วย
ไหน
เออ
มึงโดนเหี้ยแล้ววะ
เออกูติดเชื้อละ
โอ้
อ๋อเหี้ย อยากรอให้เหี้ยนะเกิดวะ ยิงแล้วตายยัง
ตายละ
เอาละ
ไม่นะนะครับ ไหนวะเหี้ยกูอยาก
ตายซะแล้ว
กูอยากเห็นศพมึงวะ นี่ครับ
อืม
ยี่สิบห้าวิ
กูเกิดละ
คือทางคือทางเนี่ยเรา ป้องกันอย่างเยอะ มีทั้งปืนคกมีทั้งไอ้ ปืน ไอ้กลสองอันปืนคกหนึ่งอัน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เอ้ย ตรงนั้นเหรอ
เออ
มาดิ
My God, I'm good. The screaming is attracting others!
ทนายระเบิดโคตรมันนี่เนี่ย
มีปืนนี้อยู่
วิวิวิ
อุ้ย ไม่เป็นไรไม่สน ช่างมัน ยิงต่อกูยิงต่อ
ไอตัวสตรีมอะ
ไอ้เฮียตัวเสียงอยู่ตรงนี้นี่หว่าทำไมกูไม่ยิงวะ แทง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 เอ้ย Charger Charger
เราต้องขึ้นไปยังไงวะ
เอื้อ
แป๊บนึงนะล้มมาก่อนกูไปเคลียร์ซอมบี้ก่อน
โอเคโอเค โอเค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 
เยอะมากเยอะมากตรงเนี้ย
เดี๋ยวชิบหายเลยอะ
โหไอ้เหี้ย กูโดนไอ้เหี้ยนี่ควรอยู่ แต่เลย
หมอมาแล้วหมอมาแล้ว
หมอครับหมอครับด่วนครับ
เออสวย
หายแล้วหมอ มึง
หมอโดนเหยียบหมอโดนเหยียบช่วยด้วยเพื่อนหมอด้วยไอ้เจี๊ยหมอตาย
มึง
Give me a second.
เดี๋ยว อื้อหือ
มึงวิ่งถอยหลังอยู่ไหม
Help!
เอื้อ
I'm down!
ชิบหาย
Focus on the ball! I need help!
อืมแทงแม่ง
หมอครับหมอ หมอไอตัวข้างล่างอะหมอ
เอ้ย มึงตายนี่
Them away from the radio room!
ต่อเต้ ตายไปสมดซะอีกทีอ่ะ อุ้ย สัตว์กระสุนก็หมดอีก อืม มึง
Let me see.
แมปข้างหลัง ตามมึงอยู่
หมอล้มหมอล้มช่วยหมอด้วย
เอ๊ะนับช่วยหมอด่วน เออ
ไอ้ข้างบนก็ไอ้นี่ ข้างบนก็เฮีย
Grab your gun and let's go.
ข้างบนขึ้นไปไงวะ
If anyone can hear my voice, leave Moscow immediately.
สัตว์ไม่มีปืนไม่มีกระสุนละไอสัตว์เอามีดแทงละ
The city will soon be engulfed in a deadly nerve gas.
ไปหนึ่งนะเพื่อนเองเองจนคนบาดเจ็บไว้ก่อน
อื้อ ตายซะไอ้เหี้ย
ต่างกูอีก
<laughs> ดูดูไปไปหนึ่งอันโดไปหนึ่ง
ให้พี่ฮิวแบงค์ดีกว่า
เฮ้ย ไม่ทันเฮ้ยทัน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 
ไม่ทัน
แล้วยาผมไปไหนวะไม่เยอะ
ก็อยู่กับพี่นี่ไง
ฮะ
เมื่อกี้แบงค์ฮิวพี่อะ
ไม่ไม่เป็นไร
มาเหรอ
ก็
อยู่ไหนหมดวะอุ้ย
กูล้ม
อยู่ข้างล่างเนี่ย ตัวพี่ตายเนี่ย ไปไง
แล้วเท่ากับผม
โคตรเยอะอะเยอะมากอะ
ผมผมผมขังตัวเอง
ระวังแบงค์ ระเบิดลำปนูกำลังไปหามึงนั่นน่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วกูแล้วกูขังตัวเองเลยเรียบร้อยแล้วเพื่อน
ตูมอุ้ย
อร่อยเริ่มใหม่
ยังรอดยังรอดยังรอดไอ้เหี้ยแบงค์ยังรอด โดดลง
ไอ้กระเป๋า skill น้อยมากเลยอะ
โอ้โห
โอ้
กี่ล้านตัวเนี่ย เหี้ยแม่
กระเป๋า skill โคตรน้อยอะ
ใช้ปืนกลด้านหน้า
We should warn people about the nerve gas. Any survivors in the city?
ทุบ
นะมึงใช้ตรงนั้นก็ได้ไม่ก็สักคนนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะการตรงประตูตรงนี้ ผมจะยิงตรงประตูล่อมันมาตรงประตูแล้วเดี๋ยวผมจะยิงแบบฟรี อ๋อเอาละรอบนี้แผนเรามา
For uniformed bodies. Hurry.
ข้างบนไม่ไหวบอกนะ อ๋อตรงนี้มันไม่มีหรอกไปข้างบนดีกว่า
Give me a second.
ต้องมีสักคนลงไป search นั่นน่ะ
Take down the bull!
แป๊บนึงนะ ขอเคลียร์ไม่ก็เราเคลียร์ก่อนได้หรือเปล่า
ลงไปดิ ผมอยู่
Finally!
ข้างบนเยอะมากเลยได้ต่อไป
Nothing here. We've got a bomb!
ระวังระวัง
อุ้ยไอ้เหี้ย
อืมเกือบแล้ว
ไม่เกี่ยวไม่โดนกูแล้วแต่แม่งมันเสียคนเดียว
Reloading! I've got the radio key. Heading back.
ไอสัตว์
I need help!
โอ้ ปล่อยกู
They're all over me! Get off me! Next one is on me.
มาเพื่อเฉือนครับ
สัตว์นี่
Ha!
ขึ้นขึ้นไปข้างบนก่อนขึ้นไปข้างบนก่อนขึ้นไปข้างบนก่อน
เอ๊ะ
ไปนึงไปนึงไปนึง กำลังกำลังวิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
แล้วมานี่มา
ผมปิดแล้วนะ ประตูปิดละ
I owe you.
เอ้ามันเป็นลูกซองไอ้เหี้ยไปช่างแม่งเลย
Here, now get on with it.
ชิบหายแม่งตอนกูเดินไปแม่งไม่เจอไอ้เหี้ยหันหลังมาแม่งเจอกูเลย ไม่ตกไอ้เหี้ย
Prepare for defense เอ้ยแป๊บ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 นะผมขอวิ่งกลับไปเอาปืนนั่นก่อน โอเคทีดิ
ทันเปล่านะ
อัน นานาทีหนึ่ง กูกูอุ๊ย
Kill that screamer!
สกรีมงั้นเหรอ กูคมๆแล้วกันนะ
ลงไปแล้ว
กูฆ่าตัวพิเศษหลุดอุ๊ย แต่แต่ตัวนี้ยากว่ะ เรียบร้อยไม่ยากละแม่งแม่งโดนช็อต รออยู่ข้างบนใช่ปะใช่
กล่อง skill วะกล่อง skill หายไปไหนหมดวะเอาเจอละ
อุ๊
ไม่รู้อ่ะ
He's on me!
อ่านะครับมาอยู่นั่นเหรอเอาใช่ไหม
เออติดเชื้อละ
เอาเฮียเนี่ยไปตาย
เฮ้ย เอ้ยผมมีแถบแถบสายฟ้าอยู่ให้วางตรงไหน น้องไปตรงไหนได้บ้างมากกว่า อ๋อนี่
Voltage grid up and running. Bit rusty, but it'll do.
ชิบหายละบิ๊กบิ๊กเบิ้มมา
โต๊ะโต๊ะตรงมึง
ฮะ
ตรงบันไดไอ้เหี้ยมันอยู่ดีแม่งก็ขึ้นมา อือหือ
I don't think we're alone. Bull! He's down.
เดี๋ยว เราจะเข้าไงอะไรซอมบี้อยู่เป็นฝูงเลย
เอาคนละฝั่งนะ
I don't like this.
เดิน เข้าไปพีชีพไปนะ
จบวันนี้แหละ
Someone's here.
ปิดประตู ไปละ
ไม่ก็ลองลงคุมตรงนั้นไว้ก็ได้นะ ถ้าแบบมันมีคนอุ๊ย
เอาไอ้แนบไอ้เหี้ยมึงเดิน ตัดหน้าไม้กู
เอาละ
It shoots, it'll work.
กูมาเก็บ เอ เค
Give me a second.
หมดแล้ว
Ready to transmit. Go ahead.
ปืนพกอะ
This.
If anyone can hear my voice, leave Moscow immediately.
ปืนพกอยู่ ไหนวะ
Thank you.
Do not pack your belongings. Do not wait. Leave now. The city will soon be engulfed in a deadly nerve gas.
เอส เอ็ม จี ด้วย แม่ง รัว
No one will survive. God be with us all.
I said repeat. Let's go.
Let's get out of here! Move!
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเน้นรัวครับ อันนี้ใช่ว่าที่เราจะต้องการเลี้ยวโอ้ชิต
อะไร
ชิบหายแล้ว ข้างหน้าเพื่อนโคตรเยอะ
อุ้ยสัตว์
โหเฮียเม็ดคิดเอา
เราต้องมาตรงนี้นะ
วิ่งวิ่งไปอยู่ วิ่งยาวครับวิ่งยาวเออไอเหี้ยตัวเหี้ยอะไรแม่งกัดคอกู
ไปเลย
ทุบอย่างไรนี่
หมอหมอ
The screaming is attracting others!
สวย
สวย
Carry our message to the living. What makes you think he cares?
How far to the bunker? Not far.